ใส่ปะ
6,600
690 ใช่แต่ว่ารอคิว
พี่เอารถมาจอดไว้
โอเค
โอ้
ได้เลยขี่มอเตอร์ไซค์ครับไอ้
แม่น
อ่ะเดี๋ยวผม
เดี๋ยวลงซอย
โอเคครับไอ้งัว
เจ็บควัน
บ่มีควัน
แม่นแล้วควันนิดเดียว
โอเคเอาแบบบ่มีควัน
คือกันนะแบบ
ครับผม
แล้วก็นี่แล้วก็ทอ
วัดบูธนี้เป็นแบบไหนไอ้เลือกวัดบูธก่อนครับ
หรือว่า
เอ้าบ่
สวัสดีครับผมโยมผมนะครับช่างเริ่มร้านนัดอะไหล่ซิ่งมื้อนี้มาเจอครับ 1.9 นะครับ 2020 มาจัดชุดโปรนะครับ เป็นโปร remap ครับผมมีEGR นะครับ remap 669นะครับตัวนี้มี EGR นะครับรุ่นท้ายล่างแล้วก็มีวัดบูทนะครับอะไรเรียกลูกค้าเรียกเป็นหนาท่องเข้มดำนะครับแล้วก็มีเสือลานแถม ลานแถมตัวหนึ่งนะครับก็จะมีกรองอากาศ กรองอากาศนำนะครับกรองอากาศคือ remap นี่ เร่งมาเขาจะไล่นะครับเขาต้องเปิดกรองอากาศเข้าไปตัวนี้ท่อลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับท่อตัวนี้ ลูกค้าสั่งเพิ่มเข้าไป แล้วก็มีกระป๋องนะครับตัวชุด remap นี่โอเคครับเดี๋ยวจะทำการใส่ท่อก่อนฟังเสียงก่อน
ตอนนี้ก็กำลังทำการอัดไฟล์นะครับ remap ลูกค้าใช้เป็นสเต็ปใช้งานนะครับ ถ้าจะเป็นสเต็ปสิ่งนี้ก็ต้องอัปเกรดรถขึ้นอีกสักนิดหน่อยนะครับนะเดี๋ยวรอชมตอนล่องรถครับผม
ออกมาลองนะครับให้ลูกค้าลองนะครับผม บูท30นะครับ พอดีพอดีเลย ตึงๆสำหรับ 1.9 นะครับ remap สเต็ปใช้งาน แล้วก็มีท่ออีกหนึ่งใบนะครับผม 30ปีๆเลย
ได้พอดีเลยใช่กูเราแบบลาย
นะครับส่งงานนะครับ 1.9 นะครับ remap ชุดโปรนะครับ 6,690 บาทนะครับพร้อมท่อออกท้ายนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้มีจุดหนึ่งนะที่ต้องเช็คก็คือสายน้ำเมียนให้อ้ายเช็คมึงเนี่ยถ้ามันซึมก็เป็นน้ำยาหล่อเย็นเท่านี้แหละน้ำยาเขียวๆนี่แหละสายตรง
ครับผม
มันนี่ขึ้นจากนี้มันมีลงนี่แหละตัวท่อแดงๆเนียนถ้ามันอยู่มันก็อยู่เลยนะเนียนครับผมโอเค
เจ้าบ่ต้องได้เปลี่ยนปะ
อันไหนไหน
มันต้องได้เปลี่ยนปะ
บัวครับ แต่ว่ามันก็เป็นท่อน้ำวนปกตินี่แหละตัวนี้ก็เป็นท่อไอ้เดิมจากหม้อต้มมัน แต่ว่ามันได้ถอดออกกันนะแม่นครับก็เลยอยากให้เช็คเบิ่งครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวส่งงาน นะครับ ส่งงานนะครับ remap นะครับสเต็ปใช้งานนะครับผมผู้ท่านใดลูกค้าท่านใดสนใจนะครับลองมาปรึกษาสอบถามได้นะครับ ร้านอยู่ข้างตลาดเจริญศรีวรินทร์นะครับชื่อร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับผมแล้วก็ทางเพจ Facebook นัดอะไหล่ซิ่งนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0952322655 นะครับผมขอบคุณครับ